เปิดเข้าไปใน YouTube คำโตโต Channel
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำน้ำนมข้าวโพดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อร่อยๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ ค่ะสำหรับข้าวโพดวันนี้จะเป็นข้าวโพดหวานฝักใหญ่นะคะ สามฝักค่ะ น้ำเปล่า สองพันห้าร้อย มิลลิลิตร เผื่อตอนที่เราต้มเขาจะระเหยด้วยค่ะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายค่ะ จะใช้เป็นทรายขาวหรือว่าทรายแดงก็ได้นะคะ ความหวานก็แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ วันนี้จะใช้ ห้าสิบ กรัมนะคะ เกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ใบเตยเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ ค่ะสำหรับรายละเอียดและส่วนผสมทุกอย่างจะเขียนไว้ใต้วิดีโอตรงคำอธิบายนะคะ ค่ะก็อย่าลืมนำข้าวโพดไปล้างก่อนที่เราจะมาหั่นเม็ดออกจากแกนแบบนี้ด้วยนะคะ สำหรับแกนข้าวโพดก็อย่าทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต้มค่ะ จากนั้นก็นำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟด้วยไฟแรงเลยค่ะ พอน้ำเดือดก็นำแกนข้าวโพดลงไปต้มเลยค่ะ แกนข้าวโพดก็จะช่วยให้น้ำข้าวโพดมีความหวานและก็ความหอมของข้าวโพดเพิ่มขึ้นค่ะ ตามด้วยเม็ดข้าวโพดแล้วก็คนให้เขาจมน้ำนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาใช้เวลาต้มก็ สิบสอง นาทีนะคะ ด้วยไฟแรงค่ะ ค่ะ พอครบ สิบสอง นาทีแล้วเราก็จะปิดไฟนะคะ พักไว้ให้อุณหภูมิเขาลดลงนิดนึงค่ะ พออุณหภูมิเขาลดลงแล้วเราก็จะตักแกนข้าวโพดแล้วก็ใบเตยออกค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาเตรียมปั่นกันค่ะ เติมข้าวโพดลงไปในโถปั่นนะคะ ให้มีน้ำท่วมเม็ดข้าวโพดแบบนี้ด้วยค่ะ ประมาณสักหนึ่งเซนนะคะ เพื่อจะง่ายต่อการปั่นค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ จากนั้นก็เทพักใส่ชามไว้ก่อนค่ะ พอปั่นเสร็จแล้วก็นำนมข้าวโพดมากรองเลยค่ะ จะใช้ผ้าขาวบางหรือว่าใช้กระชอนตาถี่ๆก็ได้ค่ะ เราก็จะได้น้ำนมข้าวโพดแบบข้นๆแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นก็นำขึ้นตั้งไฟอีกครั้งหนึ่งค่ะ ด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ เติมเกลือป่นแล้วก็น้ำตาลลงไปค่ะ คนให้เกลือป่นและน้ำตาลละลายค่ะ คนไปเรื่อยๆอย่าหยุดคนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ข้าวโพดติดก้นหม้อจะทำให้มีกลิ่นไหม้ได้ค่ะ สังเกตว่าเขาเดือดตรงข้างหม้อก็ปิดไฟเลยนะคะ จากนั้นก็ยกหม้อมาน็อกในน้ำเย็นแบบนี้ค่ะ คนระบายความร้อนด้วยค่ะ สำหรับวิธีน็อกในน้ำเย็นนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถเก็บไว้ทานได้หลายๆวันด้วยค่ะ พออุณหภูมิเขาลดลงแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมใส่ขวดกันค่ะ วันนี้ใช้ขวดขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ เติมไม่ถึงคอขวดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็มาปิดฝานะคะ ใช้นิ้วโป้งกดลงไปแรงๆค่ะ จะเห็นช่องว่างอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ขวดยังไม่สนิทค่ะ เราต้องหมุนให้เขาดังคลิกนะคะ เท่านี้ก็จะไม่หกแล้วค่ะ ค่ะน้ำนมข้าวโพดเขายังอุ่นๆอยู่ เราก็จะมาน็อกในน้ำเย็นจัดๆแบบนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้เราก็จะเก็บไว้ทานได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ ค่ะเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับน้ำนมข้าวโพดทำได้ง่ายๆ รสชาติอร่อยหอมหวานด้วยค่ะ สามารถสร้างเป็นอาชีพได้ด้วยนะคะ ก็ลองไปทำทานหรือว่าทำขายดูค่ะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโตชาแนลขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ